สบายดีสวัสดีค่ะ v p f c ทุกท่ารทุกคนคะมันนี้เฮาก็ไปเที่ยวกันจ้าวันที่11สิงหาเนาะกินด้วยนะอีคนเต็มเลยพมมาลาวไทยรอตั้งแต่รอตั้งแต่ลุกตั้งแต่ตีสี่ มไม่จินตอนรถนาไมนอกรปนไม่ได้เหรออันนี่น,นี่หน,น,นูเหิ่เริ่ม รลหววางทางออกจากกรุงเทพมหานาครเนาะทุกคนอ่อนกะได้ไทายวิวงามๆอาฝากทีเอฟซีเนาะเพราะว่าเฮากะนั่งรถบัสก็คือทึกนะทุกคนเพราะว่าไปหลายคนเนาะประมาณไปสี่สิบหาคนคนลาวคนพมา่าคนไทยเนาะส่วนหมาก็สือพม่าลายกว่าลาวนั่นเองเลยก็พม่าลายกว่าไทยเนาะทุกคนถ้ากันไปบมืกีคนอีกส่วนหนึ่งกะ แบบแบ่งกันไปอะนะบางส่วนหนึ่งก็ไปอ่าน้ำตกสาดิก้าแล้วก็ไปวดนะัดเนาะส่วนอ่อนก็จะพากันไปลงยูวังตะไคร้จะเลนแบบเต็มที่เลยฮนะน้เนาะทุกคนจะเลนแบบเต็มที่ไปวังตะไคร้ประมาณหกเจ็ดแปดคนนี่แล้วเนาะพากันลงวังตะไคร้อีกส่วนหนึ่งเข้าก็ไปทางบุญเบิดเนาะสาวทุกคนเข้าก็ไปทางไปวัดเบิดเนาะพว่าอ่อนนะ่ะ แบบเมื่อยนะทุกคนอยากไปเล่นแบบให้มันเต็มที่เนี่ยก็คือทางเขาไประวางทางนะทุกคนระวางทางไปเนาะกับสวยงามคือแบบคือเก่ามันที่เคยมาเพราะเพราะว่ามันอุดมสมบูรณ์นะนะอียามันเป็นหนาฟุนนะทุกคนโอ้โหป้ายอาหารหาราคาติดขังทางเต็มเลยป้ายโฆษณาทุกคนอันนั้นอันนี้แสบมีเบิร์ดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะไปข้างหน้าก็จะเป็นภูเขา เป็นเพราะว่าอาจจะไปเลนทางภูเขาอะไรทุกคนเพราะว่าอยู่ไปวังตะไคร้เนาะมันก็นจะไปทางภูเขาแน่แต่ว่ารอบนี้แหนมโบเฮนอ่าแหนมโบเห็นเขื่อนนะทุกคนอาจจะไปอีกทางหนึ่งเนาะเพราะว่าไปรถถั่วนั่นเองตอนนั้นอ้อนไปอ่ะคือไปรถตู้เนาะปีทีแล้วนั่นเองเนาะวันเมวันเม เพอใหไงเพิ่นก็เป็นคนนครนายกเพิ่นก็เลยผ่าไปอ่อนก็เลยได้ไปนะทุกคนค่าราทัวร์ทุกคนกลับไปกลับมาคนละสามร้อยบาทจ้าคุ้มแบบนี้ไม่มีอีกแล้วอันนี้ก็เป็นห่านขาเนาะผู้ได้จะไปสื่อส่วนมากจะเป็นปิ่งไก่เนาะทุกคนปิ่งไก่ปิ่งยังหมูหันก็มีเบิดมีรลายนะทุกคนมีร้ายบ่อึดแล้วแต่ห้าสีแบบ กินนะนะอยากกินยังก็กินได้นะระหว่างทางไปก็จะเห็นวิวงามๆคา,างทางนอซองคางทางบางคือรถบัสอ่ะก็จะไปประมาณร้ายขันเนทุกคนประมาณสี่หาขันผูกไปแล้วก็รถตู้รถส่วนโต้อีกโอ้โหอ่อนบอกเลยว่าที่แหลกขึ้นามาแบบค้นบลายเพราะว่าไปหอดไใบเองเพราะว่าออกออกจากผีประมาณเกือบหกโมงเนาะออกจากกรุงเทพมานะ เกือบพกหมวงเนี่ก็จะมีห่วงยางห่วงยันไ้สือไ้เซาแหลวแต่ใน่วนหมากเขาจะสือกันแหละจะมีรีสอร์ทมากค้างขึ้นก็ได้ส่วนหมากนะออนจะเห็นพวกที่เข้าคีพวกรถซนโตบางคนกับพวกบิ๊กไบค์แล้วกับพวกอันนะเขาจะเป็นเที่ยวเป็นทีมเป็นทีมเป็นตีมเป็นตีมนะเป็นหมู่ขู่กันไปอืมเห็นแหละก็เป็นตะมวนเนาะบางคนเขาก็ขับรถมาจากกรุงเทพบางคนเขาก็จะกลับ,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 บรถมาจากไซกับ ร้ายๆบอลเนาะทีถ้ามาส่วนมากน่ะออนบอกเลยส่วนมากมีแต่คนไทยเนาะเขามาเที่ยวแถวเนี้ยที่จริงอ่ะสถานที่เที่ยวน่ะร้ายเลยอ่ะนคนนายกน่ะร้ายแต่ว่าออนเหลือกไปดีนะเพราะว่าอยากเล่นน้าตกก่นกะไปน้าตกสาลิก้าไปนั่งรองเนาะก็จะมีร้ายให้เหลือกว่าอยากไปไซไปไซเนาะ วางทางไปกับอ้อนบอกเลยวางง่าวนอทางในรถกับเปิดเพลงแบบโอ้โหเต้นมวนกันสนุกสนานลนานอ้อนบอกเลยว่าสนุกสนานไกแหงไก่สีหอดแหงสนุกสนานฟังก้นก็อาจจะแบบซึมซึมจักน้อยอย่างประมาณนี้ <c oughs> อ้อนกับจิบจิบจักน้อยอย่นนะจิบอ่าจิบหนามเกี๊ยหวยน้ำหมูจักน่อยพอได้แบบงอย่างประมาณนี้เ <c oughs> นี่ยรถเขาต่อ ทอต่อคิวไปเนาะหลายคนคนเข้ามาเป็นขอบขวมาลดส่วนโตส่วนหมากอะจ,จะลดส่วนโตหลายทุกคนอ่อนบอกเลยว่าส่วนหม่างอาะจ,จะลดส่วนโตหลายลดถั่วนี่ก็ประมาณมโกี้บันไดนี่ก็จะมีฮันชมนกเนี่ยทุกคนเฮนวอรลดจอดเต็มเลยอันนี้ก็เป็นสถานที่่องเที่ยวคือกันแต่ว่าบนเขาไปเนาะบางคนก็มาคักมามาพักมายังคืออ่อนบอกเลยว่าหลายอะไรก็เป็นภูเขาเป็นนะ แบบคือคือแบอกไรทุกคนนอตางจังหวัดนอจางก,กับสถานที่ท่องเที่ยวอ,อยู่แล้วฮะนะม่วนอยู่แล้วนะเนี่ยเซเว่นกับไ่เลยอะ่ะแล้วก็จะมีรถหลายๆคันเขาจอดท่าเนาะนี่เราก็จะถึงแล้วทุกคนผ่านไปจักหน่อยเนาะฝั่งนี่ก็จะเป็นโรงเรียนแต่กาบอลน,นี่ก็สื่อผลไม้สื่อ,อยังมีเบิดทุกอย่างเนาะ เป็นเต็นเป็นยังขาวางคลายเนี่ยพวกปิ้งใกล้พวกมุ่พวกแบบบางคนเขาก็เหลื่มแบบทยอยเหลื่มเก็บแน่เนาะเพราะว่ามันช่วยแล้วนะทุกคนแต่ส่วงเย็นๆนะก็จะมีแต่ว่ามีน้อยเนาะเขาจะอาจจะแบบเปิดแค่ช่วงเช่านะอาจจะเป็นตลาดนี้งมะอ่อนกับบนนีใจคือกันนี่ทุกคนใกล้แล้วใกล้แล้วจ้าใกล้ถึงจุดหมายปลายทางแล้วแต่ก็ยังมวนคือเก่าอยู่เนาะ แบบแบบเปิดหูเปิดตานะทุกคนในโรงงานถ้ามว่าไปเบิด์ตโพบได้ไปเบิดเนาะบางคนเขากับไปเที่ยวไปยังบางคนเขากับไปวาดไปไปไหวพ้พนระเนาะหลๆบอนคืออยากไปได้เลยนะขารถกับไปกับหมาอสามลอยอะคิดว่าคุมบ,าบ C, นะ่าละพี่ีเอซีเนาะนี่จ้าเลี้ยวเข้าแล้วจ้า <c oughs> เลี้ยวเข้าแล้วเลี้ยวเข้าเรียบร้อยแล้วก็จะมีขาขาขาเขานำเนาะ ในรถตักคนตะกคนกับก,กสิถามบู๊ว่าเขาเก็บคนละเท่าใดน้อแต่ถ้าว่าทางเบิดเขาเอาประมาณสี่รอยแปดสิบเพราะว่าสี่อสี่ร้อยห้าสิบดีแหละทุกคนคนละสิบบาทบอรหรือจังใดนะตกเล็กนะแอดมินก็นได้หลุ่นนะทุกคนแต่ละคนบากันหลุนเอ้ยไก่ที่หอดแล้วดีใจ ดีใจเซเรเลนนามนะทุกคนหลังจากอากาศมันหอนแห่งอยู่กรุงเทพน้องหอนแบบหอนสุดๆเลยเซเรเลนนามเย็นๆเลยแต่ว่าพ่อเขามาเนาะอ้อนบอกเลยว่า่มเรือนเนาะต้นใหม่ลายบนาแล้วแบบมันจังเย็นนะทุกคนต้นใหม่ก็หลายเนาะนี่ไก่เราจ้าวางตะไคร้เนาะแต่ก็ต้องไปจอดรถฟังผุนกนเนาะให้เขาถาม โอเคนอะกจากคลิปนีอ้อนกับต้องคอตัวราบเพียงเท่านี้เด้อจ้าพอกันใหม่ ep สองขอขอบคุณพีพีเอซีทีรับชมรับสั้งจ้า